ตอนนี้พวกเราทั้งสี่คนกำลังจะเดินทางไปที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ เวลาเราออกเดินทางก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงพอดีนะครับ ใน Google Map ก็ใช้เวลาเดินทางกัน สี่ ชั่วโมง จุดหมายแรกเดี๋ยวเราจะ ไปจอดแวะกันที่วัดกระทิงนะครับ เพื่อ หารถขึ้นบนเขากันนะครับ เดี๋ยวติดตามกันดูนะครับว่าพวกเราทั้งสี่คนจะเดินทางกันยังไงนะครับ เดินทางแบบสบายมากเลยครับ วิ่งสายระยองจันทบุรี เราจะเห็นป้ายทางด้านซ้ายเข้าวัดเขาสุกิมก็เลยมาอีกนิดนึง จะมีป้ายเลี้ยวซ้ายเข้าเขาคิชกูฏนะครับ จากทางเข้าเขาคิชกูฏเนี่ยก็วิ่งไปประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับ ตาม จี พี เอส ก็น่าจะถึง วัดเขากระทิงนะครับ เราจะไปเขาคิชกูฏนะครับ สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เลยครับผ้าแดงนะครับ เขาบอกว่าให้เขียนคำอธิษฐานแค่หนึ่งข้อเท่านั้น แล้วก็เอาไปผูกที่ต้นไม้ ด้านในลึกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าบริเวณจุดตรงไหนที่เขาไปผูกผ้าแดงกันนะครับ มาที่เขาคิชกูฏนะครับ มีท่ารถอยู่สองที่ที่วัดกระทิงกับวัดควงนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราอยากจะไป ไหว้หลวงพ่อเขียนก็ไปจอดรถที่วัดกระทิงได้นะครับ แต่ว่าผมมาเลือกที่จะมาจอดรถที่วัดควง เพราะว่ามันใกล้ ที่จะขึ้นเขามากกว่านะครับ เรามาถึงที่คิวรถแล้วก็จะต้องซื้อตั๋วรถประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนี่เป็นคิวรถของวัดพวงนะครับ ที่เราจะเดินทางขึ้นไปที่เขาคิชกูฏกันนะครับ
ถ้าจะมาเขาคิชกูฏนะครับ ต้องมีผล ฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับสองเข็มขึ้นไป แล้วก็ต้องมี ตรวจ เอ ที เค ตามที่รัฐเขารับรองนะครับ ถ้าไม่มีก็กลับบ้านนะครับ ขึ้นไม่ได้ บ๊ายบาย
คนละสองร้อย นี่ครับ สองร้อย สองร้อยบาทขึ้นไป สองร้อยบาทสองขาใช่ไหมครับพี่
ครับทั้งไปทั้งกลับไปหนึ่งร้อยกลับหนึ่งร้อย
ครับพี่พี่ครับไอหินที่อยู่ข้างหน้านี่คืออะไรเหรอครับพี่
เขาเรียกหินหินอัศจรรย์หินลอยได้หรือหินลูกบาศก์ เออแล้วจะมีมงกุฎพุทธเจ้าที่ที่ประทับอยู่ที่ลูกหินเป็นปางประทานพร
ครับ
ครับ ส่วนมากคนที่จะมาขอพร สิ่งที่มาขอขอตรงนั้นน่าจะสำเร็จ
ครับ
ครับเพราะว่าองค์ทวยเทพเทพาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทับ อยู่ใน ลูกบาศก์
ครับพี่ พี่ครับแล้วไอ้ข้างหน้าเนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ยสองสองอันเนี้ยพี่
เออเป็นรอยรอยฝ่าพระบาท
อันนี้คืออะไรฮะ
เบื้องขวาของสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารอยใหญ่นะ
ครับ
รอยเล็กจะเป็นรอยจำลองที่แม่ชีปังท่านจำลองไว้ ปีนี้ก็มีอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีหวยเพิ่งออกไปนี่ก็รอยพระพุทธบาทนี่ที่มาค้นพบเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
ปีนี้ก็มีอายุถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี
ครับตรงด้านหลังนี่คือคืออะไร
ตรงนี้คือฝ่าพระหัตถ์
ฝ่าพระหัตถ์
ครับเป็นฝ่าพระหัตถ์หรือว่าฝ่ามือด้านซ้ายของพระพุทธเจ้า
อืม
ที่ท่านได้มาประทับฝ่า ที่ท้าวเทวทัตได้ถีบก้อนหินลงมาใส่และท่านได้ใช้ฝ่าพระหัตถ์ด้านเบื้องซ้าย
ครับ
รับก้อนหินแต่ด้วยความแรงและความหนักของก้อนหินเลย ลงไปกระแทกกระทบพื้นทำให้หินแตกและกระเด็นมาถูกฝ่าพระบาทเลยกลายเป็นหยาดพระโลหิตเนี่ย
อ๋อครับ
ของพระโลหิต
ครับพี่
ช่วยอำนวยทุกทิศจิตแจ่มใสให้มี
อันนี้อันนี้ใช่ไหมพี่หยาดพระโลหิต
ใช่ใช่อันเนี้ยหยาดพระโลหิต
ขอบขอบคุณนะครับพี่สำหรับความรู้นะครับ
ครับ
เรามาสักการะบูชารอย พระบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมณจุดนี้นะครับ จุดที่เราต้องมาขอพรกันเอาผ้าแดงมาผูกกันบริเวณนี้ เพื่อให้พรนั้นสำฤทธิ์ผลอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็เราไม่ต้องพกผ้าแดงมานะครับ มีที่นี่เนี่ยเขามีทั้งผ้าแดงแล้วก็ปากกาบริการให้เราสามารถที่จะเขียนคำขอได้นะครับคำอธิษฐานอยากได้อะไรเขียนได้เลยครับ เมื่อ สองสาม ปีก่อนมาที่เขาคิชกูฏเนี่ย รถแบบแทบจะไม่ว่างกันเลยนะครับ แบบต้องรอคิวกันนานมากหลายชั่วโมง แต่สภาพตอนนี้นี่โล่งเลยครับ